คือพวงมาลัยที่ลูกเอามาขอโทษ ขอขมานางบีนะคะ มื้อเจ้าค่ะ ขอโทษ ขอขมา และขอลาค่ะ นางบีอยากจะให้ทุกคนใจดีกับน้องเนาะ อยากให้ทุกคนแบบ ให้ลูกนางบีได้ไป ได้ใช้ชีวิต ให้เรียนรู้ นางบีอยากให้ทุกคนแบบหยุดโจมตี หยุดโจมตีลูก หยุดโจมตีทุกๆฝ่าย ให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขา ให้เขาได้เรียนรู้ จะถูกจะผิด ให้ประสบการณ์ชีวิตสอนเขาเองเนาะ ทุกคนเนาะ ให้เขาได้เรียนรู้ หยุดที่สิแบบว่า หยุดส่งข้อความหาลูก หรือหาใครใดๆทั้งสิ้น นางบีคิดว่าลูกไม่ได้ผิดหรอกค่ะ แต่แค่แบบว่า ให้เขาได้เรียนรู้แค่นั้นเองเนาะ พระเจ้าเนาะ